อุปมาเรื่องลาซารัสกับเศรษฐี
มีเศรษฐีคนหนึ่ง แต่งกายด้วยเสื้อผ้างดงามมีชีวิตอย่างสุขสบายทุกวัน และมีขอทานคนหนึ่งชื่อลาซารัส ซึ่งนอนอยู่ที่ประตูรั้วของเศรษฐีผู้นี้ ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลและต้องรออาหารที่ตกลงมาจากโต๊ะของเศรษฐี
ลาซารัสจะต้องพักผ่อน ที่เหลือให้ฉันทำเองเถอะ
แต่ผมอยากทำให้นะครับ
ฉันเป็นห่วงสุขภาพของเจ้าจะไม่สบายนะ
ผมแข็งแรงอย่างกับกษัตริย์ดาวิดเชียวนะแม้จะไม่แข็งแรงเหมือนกับตอนที่พระองค์ฆ่าโกลิแอทแต่หมายถึงแข็งแรงเท่ากับหลังจากที่วันฆ่ามาแล้ว50 ปี เอาละทนหน่อยนะฉันจะเอาอาหารมาให้เพียงพอสำหรับเราทุกคนเลยทีเดียวนะ
อ๋อไม่ต้องหรอก ตอนนี้เป็นเวรของฉันที่ต้องไปหาอาหารสุขภาพของเจ้าอ่อนแอเกินไป
ไม่เป็นไร ดูแลลูกของเธอเถอะเขาต้องการเธอ
ยกมันออกไป และอย่าให้จับได้นะว่าเอาที่เหลือไปให้ขอทานที่ประตูรั้วน่ะมันก็เหมือนกับหมาที่ไม่อยากกินมันไม่มีทางไปอยู่ที่อื่นหรอกนะถ้าเรายังให้อาหารมันอยู่ตลอดเวลาน่ะ
แต่มันละอายใจที่จะปล่อยให้เขาอดตายเลยครับ
มันละสิทำความอับอายให้ฉันทำให้ทางเข้าปราสาทฉันเหมือนสลัมอย่างนั้นน่ะ
แต่ถ้าผมให้อาหารเขาก็จะตายนะครับท่านเศรษฐี ได้โปรดเถอะครับ
แล้วทำไมล่ะแกก็ความเมตตาสงสารของแกคิดว่ามันเป็นคุณธรรมอย่างนั้นเหรอ มันก็แค่ความอ่อนแอและความชั่วร้ายของคนเท่านั้นแหละนะโถ่เอ้ย
ครับท่าน
เอาล่ะออกไปไล่มันออกไปหรือไม่ฉันจะจัดการกับมันซะเองรีบไป
ลาซารัส ลาซารัสเอ้าลุกขึ้น นั่นเพื่อนของท่านเหรอนั่นน่ะเอาไปเอาไปแล้วรีบไปซะนายผมบอกว่าเขาจะเฆี่ยนท่านถ้าท่านอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อย่าแย่งให้ไอ้หมาบ้า
เฮ้ยลาซารัส ลาซารัสต้องรีบลุกขึ้นนะถ้านายผมมาพบเขาแล้วก็
นี่ กล้าดียังไงจึงขัดคำสั่งข้า
ขอโทษครับนาย
หลีกไป ฉันจะแสดงให้แกเห็นวิธีไล่ขอทาน อย่างน้อยเขาก็มีประสาทรับรู้ที่ดีที่จะตายกว่าจะถูกฉันจัดการ เอามันออกไปจากที่นี่ เห็นไหมล่ะความเมตตาของเจ้าให้อะไรกับเจ้าบ้างแต่จะถูกเคี่ยนหลังเห็นไหม
เชิญมาเถอะลาซารัส มากับเราเถอะ
โธ่ลาซารัสผู้น่าสงสาร ฉันคือบิดาอับราฮัม ขอต้อนรับสู่บ้าน
ย่าย่าย่า ย่าย่า ย่าย่าเฮ้ยหยุดหยุดโอ้โห โอ้ ไม่ ไม่นะ ไม่จริงเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ฉัน หิวน้ำจังเลยฉันหิวน้ำโอ้ คอแห้งไปหมดแล้ว ท่านอับราฮัม บิดาอับราฮัมโปรดช่วยผมด้วย ผมหิวน้ำจังเลย ผมดื่มอะไรก็ได้ ให้ลาซารัสช่วยเอานิ้วจุ่มน้ำมาแตะลิ้นผมด้วยเถิด เปลวไฟเนี่ยมันร้อน
โอ้ ลูกเอ๋ย จงจำไว้ว่าเมื่อยังมีชีวิตอยู่ในโลกเจ้ามีมากเกินไป และลาซารัสวอนขอความเมตตาจากเจ้า ตอนนี้เขาสุขสบาย และเจ้าต้องทนทุกข์ทรมาน เราไม่รู้จะช่วยเจ้าอย่างไรเพราะว่าระหว่างเรากับเจ้า มีเหวใหญ่ขวางอยู่ซึ่งไม่มีใครสามารถข้ามผ่านไปได้ เราไม่สามารถข้ามไปหาท่าน และท่านก็ไม่สามารถข้ามมาหาเราได้
ถ้าอย่างนั้นอย่างน้อยที่สุด ให้ส่งลาซารัสไปเตือนพี่น้องของลูกเพื่อให้พวกเขาเปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่อพวกเขาจะได้ไม่ต้องตกลงในสถานที่ที่น่ากลัวเช่นนี้นะครับ
พี่น้องของเจ้ามีคำสอนของโมเสส และบรรดาประกาศกอยู่แล้ว ให้เขาเชื่อฟังท่านเหล่านั้นเถิด
ไม่เกิดผลหรอกครับท่านบิดาอับราฮัมถ้ามีคนตายกลับไปบอกเขาจึงจะเชื่อนะครับท่านบิดาอับราฮัม
ถ้าพี่น้องของเจ้าไม่เชื่อฟังโมเสสและบรรดาประกาศกแล้ว พวกเขาก็จะไม่เชื่อใคร แม้กระทั่งผู้ที่ตายแล้วกลับคืนชีวิตมาเตือนเขา
<laughs>